สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูขั้นตอนการทำงาน รั้วคาวบอยนะครับ ตัวนี้เราทำการติดตั้งที่ มหาลัย กาฬสินธุ์นะครับแต่ว่าเราทำงานอยู่ที่โกดังนะครับ แล้วก็ค่อยยกไปตั้งเอาเป็นเหมือนน็อกดาวน์ครับ เราก็ซื้อเหล็กมาเป็นท่อนนะครับ จากนั้นเราก็มาตัดตามระยะนะครับ เหล็กที่จะใช้ก็มี2แบบครับก็คือเหล็ก2x4 นะครับตัวนี้หนา 2.3 แล้วก็ เหล็ก ที่เป็นเสานะครับเหล็กตัวที่เป็นเสาเหล็กตัวนี้ใช้อยู่ที่ 5x5 นะครับแต่ว่าความหนา 2.5 นะครับอันนี้คือเป็นแบบของทางมหาลัยครับ สำหรับเหล็กที่ตัดไปแล้วบางทีก็มีส่วนที่เหลือนะครับเราก็ทำการ เชื่อมต่อเหล็กนะครับเนี่ยครับเราต้องมีแบบไว้ล็อกนะครับแล้วก็ ทำการเชื่อม แบบนี้ครับเพื่อจะให้ข้อดีของเหล็กคือ สามารถ นำมาต่อได้นะครับไม่เหมือนไม้ นี่คือเหล็กที่เราทำการตัดตามขนาดเรียบร้อยนะครับเราก็จะมาเรียงไว้ ประกอบก็จะทำตามแบบนะครับโดยที่มีแบบล็อกไว้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับตัวที่เสร็จแล้ว ออกมาแบบนี้เลยนะครับการเชื่อมนะครับเราจะเชื่อม เต็มทั้งหมดนะครับเชื่อมรอบแล้วค่อยใช้หินเจียมาเจียอีกทีหนึ่งครับ หลังจากประกอบแบบเสร็จแล้วนะครับแผนกนี้ก็จะเป็นแผนกทาสีรองพื้นนะครับสีกันสนิม สำหรับการทาสีจริงนะครับ เราตามแบบเราใช้สีขาวนะครับ แล้วก็เราจะทาแค่รอบเดียวนะครับ ดูนะครับรอบเดียวนี้ใช้แปรงนะครับ จะเกิดเป็นคลื่นนะครับสีไม่สม่ำเสมอนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า ตัวนี้เวลาเราขนย้ายมันก็จะมีขูดขีดเหมือนกันนะครับ ซึ่งปิดหน้างานเราจะใช้ แบบพ่นนะครับพ่นที่หน้างานเลยนะครับจะได้เก็บสีเนี้ยบนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวการทำงาน รั้วคาวบอยที่ มหาลัย กาฬสินธุ์นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะพาไปชมขั้นตอนการติดตั้งหน้างานนะครับ กับการขนย้ายนะครับ วันนี้สวัสดีครับ